อ่าวันนี้เราจะมารีวิวอินเวอร์เตอร์ ห้า เค นะครับ ที่ขนาดแบตสามลูก ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง แล้วก็ลูกที่สาม อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ สิบ เค นะครับ โอ้เสียงรถอีแตน อ่า การตั้งค่า เมนูที่หนึ่ง เอส บี ยู ก็คือใช้โซล่าแบตเตอรี่ แล้วก็ไฟ การไฟฟ้านะครับ เมนูที่สามตั้งเป็น ยู พี เอส เมนูที่ห้าเป็นแบตลิเธียม ตั้งเป็น ยู เอส อี อ่า เมนูที่สิบตั้งเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อันนี้ การไฟฟ้าถ้าใช้ชาร์จ ชาร์จแค่ สอง แอมป์ มันตั้งได้ถึง สามสิบ สี่สิบ อันนี้ตั้ง ตัดแบตเตอรี่ที่ สี่สิบหก โวลต์ อันนี้ชาร์จจนถึง ห้าสิบเจ็ด โวลต์ เมนูที่สิบหกใช้โซล่าชาร์จอย่างเดียว เมนูที่สิบแปด ปิดเสียง ไอ้ที่เวลาเรากด ถ้าเราไม่ปิดมันก็จะดังติดติดติด เมนูที่ อ่า บายพาสยี่สิบสามตั้งเป็น บี วาย อี นะครับ อันนี้ เมนูยี่สิบหกแบตเตอรี่ อันนี้เมนูยี่สิบเจ็ด ถ้าสมมติว่ามันชาร์จถึง ห้าสิบห้าจุดหก โวลต์ มันก็จะตัด ไปทำงานแบตเตอรี่นะครับ ไม่มีอะไรละ อ่ะทีนี้มาดูตู้ สิบ เค ตู้ สิบ เค เมนูก็จะคล้ายๆกันเลยหน้าตา แต่อันนี้เป็นระบบสัมผัส กดเบาๆเนี่ย หนึ่ง เอส บี ยู อ่า อันนี้ตั้งชาร์จ เก้าสิบ แอมป์นะครับ จากโซล่า สาม ยู พี เอส ห้า แบตเตอรี่ อ่า เมนูที่สิบ สองร้อยสามสิบโวลต์ เป็นค่าที่ไอ้ค่าโรงงานตั้งมานะครับ นี่ชาร์จการไฟฟ้าใช้การไฟฟ้าชาร์จร่วมแค่สองแอมป์ มันตั้งได้ถึงสามสิบกว่า นี้อ่า สี่สิบหกโวลต์ ก็คือเครื่องถ้าต่ำกว่า สี่สิบหก โวลต์ มันแบตเตอรี่จะไม่ทำงานนะครับ จะไปทำไอ้การไฟฟ้ากับโซล่า อ่า ชาร์จถึง ห้าสิบหก เดี๋ยวอันนี้แก้ก่อน แก้เป็น ห้าสิบเจ็ด เมนูที่สิบหก โอ เอส โอ ก็คือชาร์จผ่านโซล่าอย่างเดียว แต่ถ้าเราจะชาร์จการไฟฟ้าร่วมเราก็มันก็จะมีอันอื่น ซี เอส โอ เอส เอ็น ยู แต่เราตั้งเป็น โอ เอส โอ แหละ ชาร์จโซล่าอย่างเดียว คล้ายๆอินเวอร์เตอร์ตัวแรก เมนู ยี่สิบสาม ก็ บี วาย อี เป็น บายพาส อ่า อันนี้ ห้าสิบสี่ โวลต์ มันจะไปทำชาร์จเต็มแล้วมันจะไปใช้แบตเตอรี่นะครับ ห้าสิบเจ็ด หกสิบ เมนู สามเจ็ด เราปิดไว้นะครับ มันเป็นค่าโรงงานมา ถ้าไม่ปิดก็คือไฟมันจะย้อนกลับไปนะครับ อันนี้ตั้งจำนวนแอมป์ที่ย้อนออก อันนี้เป็นเมนูทั่วเหมือนเครื่องนั้นละ หมดละครับ